สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี หลานอุ๋งอิ๋ง เป็นจังไดครับพี่น้องเมื่อวานนี่ลาเฮากับไป อุดรงานแรกเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานก็คือสองงานคือเก่าอีกครับพี่น้องโอ้ยเห็นแล้ว คักอีหลีครับพี่น้องเอ้ยน้อง แต่ละมือสองมือแล้วสองสองมือแล้วครับเมื่อวันก่อนก็สองงานครับพี่น้องมือแล้วก็มือว่านก็สองงานอีกนะครับพี่น้องก็มีอุดร กับอยู่ไอ้หนองบัวด้วยครับพี่น้อง อยู่กับน้องบัวอีกก็ตัวนึงอ่ะไอ้สองมองมองสองอะเนาะพี่น้องอ่ะวงใหญ่อะนะครับ แล้วก็อีลาก็ไป งานสาลาย เท่าแก่หน่อยงานแรกก็โอ้คนก็คึกคักหลายพี่น้อง คึกคักอีหลีครับพี่น้องก็คนเนี่ยโอ้ยผมก็เบิ่งไลฟ์สดของช่องไอ้ยังอะไรไอ้หลายช่องเนี่ยครับพี่น้องเบิ่ง มีเบิ่งอยู่กับบ้องของไอ้พ่อเอกนำครับพี่น้องของพ่อเอกเนาะเบิ่งไลฟ์สดของพ่อเอกนำ ก็ภูมิใจอีหล่าเนาะครับพี่น้องภูมิใจหลายไปทางใดก็มีแต่คน ติดตามมีแต่คนถามไปเบิงมีแต่คนขอถ่ายรูปคือเก่าล่ะครับพี่น้องถ่ายรูปเนี่ยเห็นตรงคนถ่ายรูปนะมันโอ้ยเอาง่ายๆอ่ะอีหล่าขึ้นไปห้องแล้วว่าให้อีหล่าลงมาพักแน่เนี่ย บ่ได้พักครับพี่น้อง ต้องมาคอยถ่ายรูปกับ เอฟ ซี อีกกว่าสิได้ขึ้นไป นั่งถ่าในรถอีกก็โดนเติบพี่น้อง เอฟ ซี ก็มาหลายเนาะปฏิเสธก็บ่ได้คือว่าล่ะครับพี่น้องคนดังสิปฏิเสธหยังก็ปฏิเสธบ่ได้ปฏิเสธยากอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คืออยู่ไอ้หนองบัวเนาะพี่น้องโอ
อันนี้ก็ เป็นหน้าที่นะพี่น้องค้รับว่ากันเมื่อไหร่นะครับ
ยคักคักคักอีหลีพี่น้องอยู่หนองบัวน่ะนะมันแต่แม่นคนเนาะคนน่ะแม่นว่าครับพี่น้อง เบิ่งไผไผทายเบิ่งก็แบบ
มาหอดมือนี้
มันสุดเหสุดสุดอีหลีครับพี่น้องสุดยอดอีหลีครับคนเนี่ย
สิ่งที่ลูกเฮ็ด พอ รับรู้
แห่ไปเบิ่งเนี่ยโอ้โห จักสิว่าจังใดพี่น้อง
สายเลือดนักสู้
แน่นหลายอีหลีหลายยอมรับว่าหลายอีหลีครับพี่น้องเมื่อคืนนี่หลายคักหลายแน่หลายจนแบบว่าบ่น่าเชื่อว่าคนสิมาขนาดนี้เนาะพี่น้องแน่นจนแบบโอ้โห
ดันเดิน
สมกับ ความดังของอีหลาอีหลีเนาะเคยน้องเนาะไผว่าอีหลาบ่ดังครับพี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งคนไปเบิ่งน่ะหลายขนาดนี้ครับพี่น้องผมเหลือเชื่ออีหลีครับพี่น้องเหลือเชื่ออีหลีว่าบ่ ว่า สองสาม งานที่ผ่านมาว่าหลายแล้วนะครับพี่น้องแต่เมื่อคืนน่ะแฮ่งรักคักหลายกว่าเก่าอีกครับพี่น้อง แล้วช่วงอีหลาออกมาพี่น้องโอ้ยอีหลาก็เริ่ม คนนี้ห้องแบบ เบิ่งแล้วมีความสุขครับพี่น้องนี่ล่ะพอคนไปเบิ่งหลายๆเฮานี่คนที่เฮาติดตามเฮาที่คอยเบิ่งคอยแย่งคอยติดตามอีหลางสิเฮาก็มีความสุขนะครับพี่น้องเพราะว่าหยังอีหลาไปไสก็มีแต่คนติดตามมีแต่คนไปเบิ่งสิเนาะ มันคือแปลกประหลาดนะครับหลายอย่างแหละครับก็คือมันมีหลายอย่างครับคนก็อยากเบิ่งว่าสาวน้อยที่เขาว่าใหญ่ใหญ่ดังนั่นแหละครับระบบไฟระบบแสงสีจังซี่คนก็สิไปเบิ่งตรงนี้นำเนี่ยจุดเด่นก็คืออีหล่าอยากจะไปทัวร์ถ่ายรูปอีหล่าแต่เสียอย่างที่ว่าอีหล่ามีสองงานกับคน เอฟ ซี ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายละรูปนำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคันอีหล่ามีงานเดียวนี่อีหล่าสิไปตอนค่ำนี่อีหล่าสิไปถ่ายล่ออยู่หน้าเวทีถ่ายรูปสิ นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็รอติดตามไปอีกเลยครับพี่น้องมือขึ้นนี่มองได้ครับพี่น้องไปหูแน่ครับพี่น้องไปหูแน่ครับไปหูบอกมาเลยครับพี่น้องบอกมาเลยครับเดี๋ยวผมสิได้ แม่นว่า บอกเอ เอฟ ซี มันเด้อครับพี่น้องบอกบอกหลายๆแม่นเนี่ยเพื่อคนสิมาเบิ่งสิได้เห็นว่าอ๋อขึ้นนี่อยู่อยู่นี่อยู่นี่นะครับพี่น้องก็ถ้าเบิ่งเนาะ เออว่าคนสิหลายคือมื้อคืนบองซั่นน่ะคนสิหลายคักบองซั่นน่ะคักอีหลีครับยอมรับ ผมก็เบิ่งหมอลำมาก็มันก็บ่เคยเห็นเจอแบบนี้เนาะ คือความดังของอีหล่าอีหลีความดังอีหล่าให้เฮ็ดให้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็เด็กน้อยเนาะเดี๋ยวนี้บ่แม่นรุ่นใหญ่นะครับรุ่นน้อยก็มีนะครับพี่น้องรุ่นน้อยๆที่คอยไปติดตามอีหล่าก็มีหลายนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องอีกอย่างนึงที่พลาดบ่ได้ครับพี่น้องมื้ออื่นครับพี่น้องครับมื้ออื่น มื้ออื่น ก็คือหยังครับมื้ออื่นเพลงอีหล่าครับพี่น้องสาวน้อยเอสาวซ้ำน้อยค่อยหักครับพี่น้องมื้ออื่นครับยี่สิบแปดตุลาครับเก้าโมงเช้าครับพี่น้อง แล้วเฮาสิซอยกันไปกระนำซอยไปเชียร์คอยไปกดไลค์กดแชร์ให้อีหล่าเด้อครับพี่น้องเด้อให้อีหล่าให้อีหล่าให้ได้คืออีหล่าว่าน่ะเก้าไอ้สามล้านสามล้านเอาเฮาก็บ่ได้ก็อย่างน้อยเฮาก็สองล้านครับพี่น้องจังได๋เฮาก็ไปซอยกันเนาะไปซอย เชียร์อีหล่าแต่เบิ่งว่าเพลงอีหล่านี่สิถึกใจไผแน่สิถึกแบบฟังแล้วสิแบบสุดยอดบ่สิฟังแล้วสิเข้าถึง ลึกซึ้งถึงหัวใจเฮาบ่สิได้ติดเทรนด์บ่ครับพี่น้องก็ถ้าต้องรอไปเบิ่งมื้ออื่นนะครับพี่น้องไปฟังมื้ออื่นครับพี่น้องได้เบิ่งภาพพร้อมฟังเพลงพร้อมนี่แหละครับพี่น้องเนาะว่าบรรยากาศที่ไปถ่าย เอ็ม วี อยู่ใน ไอ้เขื่อนหรือว่าริมเขาจังซี่มันสิเป็นจังไดมันงามคือเฮาเห็นบ่คือเฮาแบบว่าเห็นเนี่ยมันสิงามกว่าที่เฮาเห็นบ่ ผมเชื่อว่าในภาพนี่บรรยากาศน่ะมันสิดีครับพี่น้องมันสิดีมันสิงามจังใดก็คอยไปเบิ่งครับพี่น้องบรรยากาศริมเขาจังซี่เนาะเบิ่งตอนอีหล่าถ่ายในป่านั่นน่ะนั่นน่ะตรงนั้นล่ะครับพี่น้องบรรยากาศดีครับพี่น้องถ้าเบิ่งโลดครับในลาอันนั้นออกมาเนี่ยถ่าย เอ็ม วี ออกมาเนี่ยมันมีเพลงออกมาเนี่ยรับรองว่าสุดยอด สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งจังใดก็ คอยเอ่อคนเฮากับทุกคนก็คอยสนับสนุนคอยเชียร์อีหล่าเด้อครับพี่น้องเด้อคอย สนับสนุนเพราะว่าช่วงนี้ก็คนก็ ติดตามอีหล่าหลายแล้วแล้วก็อีกเรื่องนึงอีกครับพี่น้องคมชัดลึกอวอร์ดนะครับพี่น้องก็คอยไป โหวตเด้อครับพี่น้องโหวตให้อีหล่าเพราะว่าเห็นบอกว่าไอ้แค่เสนอชื่อก็อีหล่าก็ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วครับพี่น้องเฮาก็นี่ล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคอยซอยกันซอยกันไปสนับสนุนซอยกันไปโหวตไปเชียร์เนาะถ้าเบิ่งจังไดให้อีหล่าได้สองรางวัลคือเก่าคือปีที่แล้วเนาะจังไดให้รุ่นๆให้ได้รุ่นให้ได้สองรางวัลซอยซอยกันแน่ครับพี่น้อง เอฟ ซี อีหล่า เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ฝรั่งเงียบทุกคนครับหรือว่าฝรั่งงดซอยกันครับพี่น้องซอยกันไปสนับสนุนซอยกันไปเบิ่งไปเชียร์ แล้วก็จังใดก็อย่าลืมครับพี่น้องมากดไลค์กดแชร์ช่องแท็กซี่หลงทาง Channel หรือช่องแท็กซี่หลงทางช่อง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งครับพี่น้องแท็กซี่หลงทาง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งสองช่องเลยครับพี่น้องซอยไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ อันแรกๆไปกดช่องแท็กซี่หลงทาง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งได้ได้ครับพี่เนี่ยช่องเนี่ยเพิ่งได้ร้อยคนเองครับพี่น้องจังใดก็ซอยไปสนับสนุนคอยไปกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ให้แน่เพื่อสิได้มีคนติดตามหลายๆแต่ก็เพื่อสิได้มีช่องนั้นเพื่อสิมีรายได้ช่องนี้ก็บ่ถิ่มหรอกครับถึงท่านมีรายได้แต่ก็บ่ถิ่มก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆให้ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ละเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะก็ถึงผมสิอาจสิเว้าบ่เก่งเว้าบ่ม่วนก็จังใดก็คอยแนะนำแน่ๆเด้อครับพี่น้องเด้อสิว่าจังใดก็คอยกันซอยกันก็ซอยมาแนะนำสนับสนุนหรือว่าหยังให้แน่นะครับพี่น้องเพื่อเฮาสิได้มี เอ่อรายได้กับเขาแน่ เห็นเห็นว่าช่องอื่นเขามีรายได้เขาก็จะติดตามนะครับพี่น้องนั่นก็คือเขาติดตามเพราะว่าเขามีรายได้แล้วผมก็ต้องถาไปเรื่อยๆครับพี่น้องยังมีโอกาสหลายปีครับพี่น้องอีหละยังดังไปตลอดอยู่แล้วจังใดเฮาก็คอยสนับสนุนคอยเบิ่งคอยแย่งกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะครับตอนท้ายอย่าลืมนะครับพี่น้องอย่าลืมมื้ออื่นเช้าครับยี่สิบแปดตุลาครับเก้าโมงเช้าครับเพลงอีหละครับ สาวสำหน่อยค่อยหัก ไปฟังกันเด้อครับมื้ออื่นเด้อครับสาวสำหน่อยค่อยหักจังใดก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กันไปปะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็สวัสดีครับ